Today, I wanted to eat a croissant. So I went to a place that sells croissant, and I bought a croissant. And I returned home with the croissant, and then I ate the croissant.
น่าเกลียดแล้วบูบูยืนยันคำเดิม
โหเกินไหนเนี่ย <laughs> ขอบแมปเลยอะ
เกิดเกิดกลางซะ
เกิดบ้านเล็ก
อ่า
ด้วย
ห้อง
รู้ละรู้ละ
กูเกิดกลาง
ห้องวีอยู่นะ
ด้านบนเนี่ย
ซะด้วยแม่ง
ห้องวี
เดี๋ยวเราไปปั่นตรงไหนดีวะ
กูจะขอถอนทุกอย่างก่อนนะ
ขอกูขอดูแป๊บนึงนะ
กูผีเป็นแมรี่มันเดินไปบ้านเล็ก
เอ้าเอ้าสวัสดีกูหากูกูกะจะหาฮันกูกะจะหาฮันเงี้ยกูหับไม้หมดได้มา
กูบอกแล้วอีว่ามันเดินไปบ้านเล็กมึงไม่ฟังกูอ่ะ
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
อะไรอะ
รอด้วย
จะเปลี่ยนชื่อซีรีส์เธออีลูก้ากลับบ้านโดนแน่นัดนี้อื้อแตกมาแอร์แตกเรียบร้อยตายแล้วทีเดียวดื้อ
ลูกกากับปัน
เจ้าวีไปหัวควายไอ้
โอ้
เอ้า
อ้าวไอ้เหี้ย
แน่จริงเล็งกระจกให้ดู
หมุน
เลยมึงหมุนเลยเหรอ
เออ
อ๋ออะไรกระจกให้ดอก
กูโอ้ยเก้าอี้โอ้เจ็บไอ้
เอาไงดี
เลย
อ่าแป๊บนึงกระจกเอ้า
โอ๊ยฝันแป๊บนึงกูปั่นช้าเพื่อนก็อยากช่วยปั่นก็อยากปั่น
ขนาดนี้ไม่ต้องอ่านแล้วมึงเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มึงมึงไปหาลูก้าก่อนไปไปหาลูก้า
ลูก้าจะตายแล้วมึง
กาอยู่ไหนวะ
ก่อน อยู่แถวบ้านเล็กอะเมื่อกี้
อยู่บ้านเล็ก อยู่บ้านเล็ก
อยู่ไหนอะตรงไหนวะมองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูตายแล้วกูตายเดี๋ยวนี้กูตายเดี๋ยวนี้กูไม่รอดไอ้เหี้ยกูอยู่นี่กูด้านหลังกูอยู่ข้างหลังไอ้กูบอกว่าข้างหลังไอ้
อยู่ไหนข้างในข้างนอก
ข้างหลัง
มึงยิง ยิงยิงยิ
เขามีบิงเขามีบิง
อีเบีย
ง
รู้ว่า
ปิงอะ
โอ้
ลาก่อนบาย
กูปิงกูปิงกูปิงอะ
โอ้
เปิดกูสักนัดไหมครับเชี่ยยิงไม่ออก
มันไม่
มึงก่อนมันเนี่ยเขาคนตัดไม่เหรอวะ
<laughs> ยิงไม่เอา ยิง ยิงโอ้เออมันเอาใครอะ
ไม่รู้แต่ไม่ใช่กูกูอยู่นี่กูอยู่นี่
ไม่รู้เรื่องนะปั่นไฟอยู่
กูไม่รู้อะ
เอาใครเอากูไอ้สัตว์เอากูเออหรือเปล่าวะ
นะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันหาไม่เจอ
มันเอากู
เอากู
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
มาเอา
ไม่รู้เอาไปกันแน่
เอากูเอากูปั่น
ใครใคร
แป๊บนึงนะเดี๋ยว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 ไปหา
เร็วปั่นเร็วปั่นเอ้ยไม่คิดว่ากูเป็นดีเฟนแน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปหา
ปั่นอยู่ปั่นอยู่ตรงเครื่องไปอยู่
ว้ายกระจกว้าย ว้ายมาเลย
แต่กี้จะช่วยแล้วตอนนี้ฉันเจ็บ
เออเดี๋ยวก่อน
เรารีบไปช่วยอะดีละเรารีบไปช่วยอะดีละเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก่อนแล้วก่อน โอ้แดด
ไม่ไป
ตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมอ่ะ
เดียเดียอยู่ไหน
มีดีใจมึง
ว้ายว้ายยังกดผิดสิ
เอออยู่เครื่องอยู่เครื่องที่ เฮ้ยไปหาลูก้าเร็วไปหาลูก้าเร็วเห็นลูก้าอยู่
มันไปหาจริงกันอะ
แต่ไม่ถือกูไม่มีไม่
โอ๊ยโอ้ปิงไง
จริงเลยควรเข้าตู้ไหม <laughs> จังหวะนี้
ไหนตรงไหนตรงไหนข้างอ๋อตรงข้างโรงงานแล้วเหรอ
ข้างโรงงานข้างโรงงาน ข้างข้างโรงงาน
เดี๋ยวไปปั่นให้นะตรงไหนวะ
กล่องข้างหน้า
มึง
ข้างไหนอ่ะข้างนี้เหรอ
เมื่อกี้
มึงพวกมันจะเสร็จแล้วอ่ะ
เครื่องนั้นแหละเออเครื่องนั้นเลย
เออเดี๋ยวไปปั่นให้เดี๋ยวไปปั่นให้แบบเดี๋ยว
ถึงมาก่อนนะอี เสร็จไหมเนี่ย
โอ้โหเสร็จทันด้วยอีสัตว์
เฮ้ยมันยังไม่เอานั่งกูปั่นได้อยู่กูปั่นได้อยู่กูปั่นได้อยู่
เอาของกูเครื่องเอง เออก็อย่าอุตส่าห์ปั่นกันได้ไอ้เหี้ยโอ้ยข้างหลัง
โอ้ยมันจะแม่นเกินไปแล้ว โอ้โอ้มันจะแม่นเกินไปแล้ว
พี่บอลข้างหน้า
ทำไมมันแดดแรงจังเลยวะ
นี่
ทำไมมันแดดแรงจังเลยวะแม่ง
มึงช่วยกูเร็วกูไม่อยากตาย
บิงไม่รู้ไม่เขาจะสกิลไม่มี
เสียคิว
มึงยิง
บิงแล้วข้างหน้า
คิว
ยิง
โอ้ยอีกแล้ว
อีกแล้ว
มึงมึงกบนะคะกบนะคะกูจะเข้าตู้กูจะเข้าตู้
เก็บเข็มไว้ข้างหลัง
มันจะออกมาทำไมล่ะ มันจะออกมาทำไมมันจะออกมาทำไมมันเห็นมึงอ่ะ มันเห็นมึงแล้วเนี่ย ว้าว
อีฟเครื่องเท่าไหร่ไออีฟเนี่ย
อี
ว้าวขอโทษเผื่อเผื่อลากเพื่อน
ไปเครื่องอีก
ว้า
เอ้า
ว
แล้วคนมีเข็มเป็นลูกไก่ไอ้เหี้ย
หายตีหมาได้ไหมอะนาฬิกาก็ได้อะไรก็ได้กูช่วยเพื่อนกู
มันจะมาช่วยเหรอมันจะมาช่วยเหรอ
มึงแต่กระจกมันอยู่เครื่องอะ อะ
โอ้ยทำไงดี ฮะ
ไม่นะมึงกูพยายามปั่นอยู่มึงยื้อให้หน่อยได้ไหมเครื่องมันได้เท่านี้แล้ว
อืม อายุยังไงอ่ะ
อีบอลอีบอล
อีบอลอีบอลอีบอล
ว้าย
อยาอยาอีบอลอยาเออฮิวต่อฮิวต่อ
เขียนหมดแล้ว
เครื่องอะไรเครื่องอะไร
มึงจะเสร็จแล้วนิดนึงนิดนึง
มึงยื้อไม่ได้กูยื้อไม่ได้อีนี่มันแม่นเกินแม่นเกินไปแม่นเกินไปแม่นเกินไปแม่นไปแม่นไป
บอลอยาอีบอล
ว้าย จะเลยเอาละเอาละเอาละ
ไม่ดีเอาไม่ดี
จุดเลย
จุดเลยจุดเลยจุดเลย จุดเลยจุดสิจุดมึงจุดสิ
มันไม่จุด
มึงจุดสิ
มันไม่จุด
กูได้แล้ว
มึงจุด
กูได้แล้วกูได้แล้ว
จุดสิ มึงจุดสิโอ้ my god โอ้ งงไอ้รออะไร
ไอ้สัตว์จังหวะเหี้ยว่ามันกลับมาแล้ว
เฮ้ย ว้าว อ๋ออย่ามาไล่กู อย่ามาไล่กูอย่ามาไล่กูไม่อยากตายอีโอ้ย
โอ้กระจก
ฮ่า ฮ่า
เริ่มละเริ่มละ
ผ่านแล้วทำไงดีตายแน่เลยสวดผี โอ้
มาดีประตูจะเปิดแล้ว
ย ตอนนี้จะลงท่ออีดอก
อะไรที่จะลงท่อเหรอชิบหายแล้ว
เฮ้ยพี่ลงท่อออกออก
อ๋อดักนี้จะลงท่อลืมลืมลืม มันไม่เห็นมันต้องไม่เห็นสิ
ถ้าถ้าเขาไม่เห็นเขาคงไม่เปิดตู้หรอกไอ้ห่า
ไม่ก็เขาเห็นได้ไงมึงระวังโดนเบิร์นนะอีบอลมันได้ใจเลยนะ มึงแล้วกูละ
เอ้า
เสียงสะอื้นในใจแต่บ่มีไผ ได้ยิน ความปวดร้าวกัดกินใจสลัว เสียงคร่ำครวญสุดท้าย หากได้ยินถึงตัว ฮือหู